ดูนี่คุณผู้ชม ดูเห็ดกันฮะ นี่เห็ดฟางพี่จอน กำลังจะเกิดก็อีกเยอะ ออกแกงแล้วแหละ เดี๋ยวพี่จอนจะเก็บไปทำกับข้าวก่อนนะฮะ ดูฮะ ปลูกแบบคนขี้เกียจนะคุณผู้ชม ก็ ถือว่าได้กินฮะไม่ได้เยอะแต่ก็ได้กินเดี๋ยวเก็บก่อน หมด เดี๋ยวพี่จอนเก็บก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยดูกัน นี่ฮะ เก็บแบบทุลักทุเลมือใหม่คุณผู้ชม ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวค่อยไปตัดแต่งฮะ ดู ยังเหลือฮะ อันนี้จะยังไม่เก็บนะ เดี๋ยวค่อยเก็บพรุ่งนี้ ก็จะคุมไว้เหมือนเดิม เสร็จแล้วคุมไว้เหมือนเดิมให้มิดชิดฮะ พอแกงคุณผู้ชม ใหญ่ๆอวบๆ เพาะครั้งแรก ก็ไม่ผิดหวังฮะออกไม่เยอะแต่ถือว่า ดอกใหญ่พอได้กิน เพาะไว้ตรงนี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้กินแล้ว ลูกหมาขึ้นไปขยมเล่นทุกวัน พี่จอนเพาะแบบง่ายๆนะฮะ แบบคนขี้เกียจเลย หอบฟางมาจากตรงนู้นที่กองไร้ค่าอยู่อะ หอบมาไว้ตรงนี้ พี่จอนไม่ได้มีการแช่ฟางใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชม ใช้ฟางแห้งๆแบบนี้เลย ฟางแห้งๆแบบนี้แหละฮะ เอาไปใช้ได้เลย กองให้มีความสูงประมาณหนึ่งคืบ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้เปียกชุ่ม นำเชื้อเห็ดมายีผสมกับรำแล้วก็แป้งข้าวเหนียว เอามาโรย ให้ทั่วหน้าเหมือนเราปลูกผักอะคุณผู้ชมเหมือนเราหว่านผักอะ เสร็จแล้วก็เอาขี้วัวมาโรยทับบางๆ แล้วก็คลุมด้วยฟางอีกชั้นหนึ่งบางๆรดน้ำให้เปียกชุ่มเลยฮะแล้วคลุมผ้ายางให้มิดชิดอย่าให้ลมเข้า เสร็จแล้วก็เอาฟางมาคลุมไว้ด้านนอกผ้ายางอีกทีหนึ่งรดน้ำข้างบนนี้ให้เปียกอย่าให้ฟางข้างบนเนี้ยแห้งนะฮะ รดไว้ให้ชุ่มไว้ สี่วันคุณผู้ชมพี่จอนถึงมาตัดใยตัดใยก็เปิดระบายอากาศตอนเช้านั่นแหละให้อากาศมันถ่ายเทออกมาประมาณห้านาทีตรงไหนมันแห้งเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มฮะ เสร็จแล้วก็ปิดคลุมไว้เหมือนเดิมฮะ สามวันผ่านไปก็ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นได้กินฮะเพาะง่ายๆเพาะเลย ไม่ต้องไปยุ่งยากพิถีพิถันแบบวิชาการอะไรมากมาย ทำแบบพี่จอนก็ได้กินคุณผู้ชม
เห็ดที่ได้จากการเพาะจากฟางข้าวนี้จะมีกลิ่นหอมของฟางและ จะมีรสชาติที่หวาน ซึ่งจะแตกต่างจากการเพาะจากวัสดุอื่นอย่างสิ้นเชิง